เรื่องของขั้นตอนการทำงาน แล้วก็เรื่อง method statement ต่างๆ อันนี้พวกเราก็ไปทบทวนกันอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ ว่าไอ้ตัวขั้นตอนการทำงานหรือว่า method statement ที่เรามีอยู่เนี่ยนะมัน combine แล้วก็มันล้อกับหน้างานของเรามากน้อยขนาดไหน คือบางทีมันอาจจะไม่ได้100%หรอก เพราะว่าหน้างานก่อสร้างของเรามันมีการปรับเปลี่ยนไปตลอดเวลานะครับ แต่ขอให้มันใกล้เคียงมากที่สุดละกัน 90 95% 98%อะไรก็ว่ากันไป ส่วนอันไหนที่มันเพิ่มเติมขึ้นมาแล้วมันไม่ได้มีอยู่ใน GSA หรือว่า Method เนี่ยนะครับ อันนั้นเราก็ไปรีวิวทบทวนแล้วก็เพิ่มขึ้นมานะครับ อย่างสมมติว่างานล้มถังอย่างเงี้ย เอาแบ็คโฮดันถังล้มอะไรเงี้ยสมมตินะ สมมตินะเราไม่ได้มี method หรือว่าขั้นตอนการทำงานที่เราเขียนไว้เนี่ยเราอาจจะไปทำไว้นะครับทำไว้เขียนไว้แล้วก็ประเมินความเสี่ยงไว้ทำ GSA ทำอะไรเพิ่มไว้แล้วก็เซ็นไว้นะ พอเวลามีการตรวจสอบมีการ audit มีการตรวจสอบอะไรอย่างเงี้ยนะเราจะได้มีเอกสารมีอะไรให้กับทาง auditor หรือว่าคนที่เขาเข้ามาตรวจสอบมาตรวจสอบได้ดูนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องของ method statement แล้วก็การประเมินความเสี่ยงต่างๆ ที่ทางSMR โรงงานขึ้นมาทบทวนให้เมื่อเช้านะครับ แล้วก็